ภูมิภาคยุโรปภูมิภาคอเมริกาภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาอย่างประเทศไทยนะคะในขณะเดียวกันเราก็มีสำนักงานของเราเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าเราเนี่ยทำงานในด้านการตลาดแล้วก็ส่งเสริมให้คนเดินทางท่องเที่ยวมาอย่างประเทศไทย นะคะแล้วกำลังจะเพิ่มอีก2สำนักงานก็คือที่เจด้าแล้วก็ที่ภาคกลางของอเมริกาก็จะเป็น31สำนักงาน
อ๋อของสำนักงานอื่นอะไรจะเอามากินหนึ่ง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างภาพให้อีสานเนี่ย เป็น value นะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะมีมูลค่าสูงขึ้นในเรื่องของการ รับประทานอาหารนะคะประกอบกับเรื่องของความแซ่บเนี่ยเราตีความว่าอีสานนอกจากอาหารแซ่บแล้วเนี่ยเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของผู้คนนะคะมันก็แซ่บพอกันนะคะแต่เราต้อง ลักษณะของการพูดในเชิงการตลาดเนี่ยต้องขอพูดเรื่องหลักก่อนนะคะแล้วค่อยดึงเอาเรื่องอื่นๆเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมในการทำการตลาดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างอีสานค่ะ
ทีนี้ช่องทางที่นักท่องเที่ยวจะเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยเราได้ทำตรงนั้นไหมคะ
ถ้าสังเกตถ้าเข้าไปนั่งก่อนหน้าที่จะมี Presentation ของ วิทยากรทั้ง3ช่วงนะคะก็จะเห็นตัววิดีโอคลิปซึ่งเราอันนี้เพิ่งทำนะคะแล้วไม่ได้ทำเฉพาะเป็นภาษาไทยตอนนี้เป้าหมายเราคือ Go Inter นะคะ ตอนนี้เราทำครบละทั้ง4จังหวัดที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะขอนแก่นอุบลอุดรแล้วก็โคราชนะคะหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการส่งอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการทำสื่อในหลากหลายรูปแบบนะคะให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ได้ พูดไว้เมื่อสักครู่ก็คือกลุ่ม Active Senior ที่สวยและรวยนะคะหรือไม่ก็แก่แล้วเท่นะคะแล้วก็มีเงินที่จะเดินทางท่องเที่ยวอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่ยังเป็นผู้ที่ยังทำงานอยู่ก็คือกลุ่มวัยทำงานนะคะส่วนนี้เขาก็จะนิยมท่องเที่ยวมากับครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวที่มี multi generation นะคะมันก็จะ คือด้านตลาดในเนี่ยค่ะตลาดในหมายถึงว่าตลาดที่เป็นตลาดไทยด้วยกันเนี่ยถ้าเราสร้างกระแสได้นะคะโดยใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่ หลากหลายนะคะไม่เฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ที่เล่นเรื่องอาหารอาจจะเป็นเล่นเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยและอื่นๆเนี่ยนะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไร get attention นะคะให้คนไทยทั่วไปเนี่ยสนใจแล้วก็เดินทางมาทดสอบทดลอง อย่างน้อยก็มาลองชิมอาหารมิชลินในภาคอีสานนะคะและต่อเนื่องไปจนถึงอาหารที่จะเป็น 20 จานแซ่บที่เราจะให้สำนักงานของเราที่ดูแลทั้ง 20 จังหวัดเนี่ยช่วยกันนะคะไปค้นหาแล้วก็ create ออกมานะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นทีนี้ถ้าในส่วนของตลาดต่างประเทศเนี่ยค่ะมันต้องใช้เครือข่ายของเราที่มีอยู่ถึง 29 สำนักงานแล้วก็จะเพิ่มเป็น 31 สำนักงานในระยะเวลาใกล้เนี่ยนะคะ ใช้เราเนี่ยสำนักงานในประเทศเนี่ยเป็นฐานข้อมูลนะคะเป็นแหล่งข้อมูลเลย แล้วนอกจากเป็นแหล่งข้อมูลแล้วเนี่ยผอ.สำนักงานในประเทศเองก็จะต้องพยายามสื่อสารไปยังผอ.สำนักงานที่อยู่ในต่างประเทศว่าฉันมีอะไร แล้วฉันต้องการจะขายอะไรในตอนนี้นะคะแล้วก็มันไป match กับ demand side ยังไงใช่ไหมคะเรามี supply ลักษณะอย่างนี้เนี่ยไอคนที่ชอบรับประทานอาหารเช่นตลาดมาเลเซียเนี่ยชอบมากตลาดสิงคโปร์ชอบนะคะ ตลาดใกล้ๆอย่างเงี้ยทำได้ง่ายทำได้ก่อนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยญี่ปุ่นซึ่งเขามีความลุ่มลึกในเรื่องของบางเรื่องที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า เฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยถ้าเขาเฉพาะเจาะจงเรื่องอาหารอีสานหรือเรื่องปลาหรือเรื่องทำปลาร้าอะไรเงี้ยเราก็จะต้องทำให้เขาได้มามีประสบการณ์ในอีสานบ้านเราค่ะ
ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปลายปีเรามีตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าเราจะทำยังไงเกี่ยวถ้าสมมุติว่าเราจะ launch เรื่องของการอีสานไปไสกะแซ่บนะคะ
ก็เรื่องเป้าหมายในลักษณะตัวเลขหรือลักษณะนั้นใช่ไหมอ๋อในลักษณะตัวเลขนะคะก็เป้าถ้าทั้งปีเนี่ยเราก็ต้องการอยู่สัก
ตัวเลข
14% ของ200 ล้านคนครั้งนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ รายได้เนี่ยจาก 1.1 ล้านล้านบาทเนี่ยเราก็ต้องการสัก 9% ของตัวนั้นนะคะค่ะก็เป็นสัดส่วนเขาให้มาเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้
ท่านสรวดีอาสาสรรพกิจค่ะวันนี้แท็กนะคะอีสานไปไสกะแซ่บคำว่าแซ่บเติมไม้เอกให้สักนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะทุกท่านค่ะของแต่ละจังหวัดของเราวันนี้ทั้ง 8 จังหวัดค่ะจะมานำเสนอเรื่องราวของอาหารอีสานนะคะเพื่อได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกวันนี้มาขอนแก่นหนูขออนุญาตหนึ่งท่านะคะที่ฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะดร.จิรชาติบุญสุขนะคะท่านผู้จัดการฝ่าย Brand Activation and Engagement บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดค่ะพร้อมด้วยวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะคะ
ชิมเลยครับพี่
ก่อนจะพูดชื่อต้องคิดก่อน อันเมนูกุ้งจ่อมผัดนะคะมาแบบฟิวชั่นนั่นเองค่ะปกติแล้วเนี่ยก็จะข้าวเหนียวโต้ยนะคะกับเมนูกุ้งจ่อมผัดฟิวชั่นวันนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบลักษณะไม่เอาไม่กินเอาไม่ต้องกินแล้วสิ ต้องลองชิมนะคะมากันต่อเลยนะคะนี่คือทั้งหมดนะคะอีกหนึ่ง
เหรอ เป็นนางงามประกวดบอก เอาแล้วร้านนี้
แล้วก็โปรโมททางการท่องเที่ยวนะคะก็ เป็นผลงานของทีมมีคนฟาร์มนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราทำงานร่วมกับศิลปเมืองขอนแก่น
มันใหญ่หลายก็จะว่าบ่อยากบ่กล้ากินเนาะ
รักกันคาเฟ่หรือพี่ๆตำรวจ
มันใหญ่หลาย
ทั้งหลายนะคะ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกเราคือแต่ว่าไม่ได้มีการปิดถนนนะคะ
เออมันใหญ่โพด เออมันเป็นตาย้านนะเออจั่งซี้ไคอยู่เนี่ย
เราคุยกับ นะคะ ก็เป็นโอกาสในการขายบ้านขายเมืองของเราพา ดารานางแบบค่ะ
แซ่บ
65 ชนิดได้เลยนะคะ ทั้ง 8 สำนักงานทททของเราค่ะ ทั้งทางนครราชสีมาค่ะอุบลราชธานีขอนแก่น